ผมประชุมเสร็จเลยแวะมารับคุณครับ พอปาเห็นแทนยิ้มและตอบกลับรอแป๊บนึงนะคะพี่แทนรอเสิร์ฟลูกค้าชามนี้ก่อนพอต่อเห็นก็สะกิดดาวเบาๆและก็กระซิบนั่นคุณแทนเจ้าของบริษัทที่เราทำงานอยู่นี่พอได้ยินแบบนั้นดาวหน้าเสียแล้วพูดต่อเฮ้ยแต่เขาเรียกปาว่าที่รักนะเมื่อกี้ทั้งสองคนก็ได้แต่ยืนงงแล้วต่อก็ตัดสินใจมาพูดกลางร้านผู้หญิงคนนี้เคยเป็นแฟนผมนะคะผมไม่เอาก็เลยทิ้งไปคุณแทนอย่าบอกนะครับว่าจะเก็บผู้หญิงคนนี้ไว้อะแล้วดาวก็รีบเสริมคุณเป็นถึงเจ้าของบริษัทจะมาคบแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวจริงๆหรอคะมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเลยนะพอโดนแซะแบบนั้นแทนยิ้มแล้วตอบกลับต่อให้เธอเคยเจ็บเคยถูกทิ้งผมก็ไม่สนเพราะที่ผ่านมาผมก็มีอดีตเหมือนกันและผมเชื่อว่าทุกคนก็ย่อมมีพอต่อได้ยินแบบนั้นสะแยะยิ้มและตอบกลับอย่าบอกนะคะว่าคุณจริงใจและจริงจังอะหรือว่านี่คือของเล่นของผู้ชายรวยๆครับพอปาได้ยินแบบนั้นยืนมองแต่ก็ไม่พูดอะไรแล้วแทนก็ตอบกลับทันทีถ้าพวกคุณสองคนยังมายุ่งกับปาอีกแล้วก็ผมจะไล่พวกคุณออกทั้งคู่หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับแล้วแทนก็หันไปยิ้มกับปาและพูดว่าขึ้นรถเถอะครับที่รักเดี๋ยวแม่จะรอนานแล้วปาก็หันไปพูดกับลูกจ้างที่ร้านเธอช่วยขายต่อทีนะแล้วปากับแทนก็เดินขึ้นรถขับรถออกไปส่วนดาวกับต่อยืนมองด้วยสีหน้าอิจฉาแต่ก็พูดอะไรไม่ออกอย่าไว้ใจใครแค่เพราะเรียกเราว่าเพื่อนคำว่าเพื่อนพูดง่ายแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะจริงใจบางคนต่อหน้ายิ้มให้แต่อาจจะกลับมาหักหลังเราได้เหมือนกัน